ทาดา สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับรายการ Booboo Cooking วันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นเชฟ de partie เชิญพบกับเชฟเยลโล่ วันนี้เชฟจะรังสรรค์เมนูอะไร อ๋อ ขนมปังชุบไข่ทอด ทำสองสูตรด้วย ใส่นมกับไม่ใส่นม แล้วมาชิมกันว่าอันไหนที่เราจะชอบมากที่สุด <laughs> ใช้ขนมปังสไลด์ที่เป็นแผ่นๆน่ะ ตัดขอบออก ตัดออกสี่ด้านเลยนะ อันนี้จะทำแบบราดซอสนะ หั่นสี่ส่วน ทางด้านเชฟเยลโล่ก็จะตอกไข่ ตีไข่ให้เข้ากัน สูตรที่สองใส่นม มีสองสูตรนะ ใส่นมกับไม่ใส่นม อันนี้ใส่นม ตีให้เข้ากัน ตัวไส้ใช้นมข้นหวาน อันนี้ที่บ้านมีรสมะม่วง บูจะใช้รสมะม่วง บ้านใครมีรสอะไรก็ใช้อันนั้น ขออ่านคอมเมนต์แป๊บ บ้านผมมีรถกระบะใช้ได้ไหมครับ ถ้าเคี้ยวได้ก็ใส่ไป เฮ้ย ใส่พอประมาณนะ อย่าเยอะเกินเดี๋ยวไส้ปิ้น อันเนี้ยยืมมาจากเฮอร์ไมโอนี่ เอาไว้ใช้รีดข้างๆ ให้ไส้มันไม่ไหลออกมา อันเป็นชิ้นไม่ต้องทำนะ วิธีใช้ง่ายมาก กดและไล่มนต์ โอปาติเทตปฏิเทเทนะ ซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ย เวลาที่แบบได้มาจากร้านน่ะ เหลือๆเราก็มาใช้ได้ ทำรสพิซซ่า แล้วก็มันจะมีพวกผงออริกาโน่อะ เวลาที่เราสั่งพิซซ่าแล้วมันมีมาใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยที่บ้านนี้ก็เลยใช้เป็นกระปุก โรยๆลงไปอ่ะกลิ่นหอมดี ขอบที่ตัดไว้อ่ะไม่ต้องทิ้งนะ เราไปชุบไข่แล้วก็ไปทอดจิ้มกับนมได้เหมือนกัน เอาขนมปังที่เราเตรียมไว้อะมาชุบไข่ ตัวนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่งที่ไม่ใส่นมนะ จะเป็นไข่อย่างเดียว แล้วก็จุ่มให้ทั่ว อย่าไฟแรงเนาะ มันไหม้ง่ายมากเลย อันนี้จะชุบไข่ผสมนม แล้วก็ชุบให้ทั่วเหมือนกัน แล้วก็ไปทอด ทอดไฟอ่อนๆเหมือนกัน ว้าว แทนแทนแทน ขนมปังชุบไข่ ด้านนี้เป็นสูตรชุบไข่และนม ส่วนด้านนี้ไม่ใส่นม ส่วนชิ้นเล็กด้านบนจะไม่ได้ใส่ไส้ จะกินกับน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัป <laughs> ได้เวลาชิม ชิ้นนี้ราดด้วยน้ำเชื่อมเมเปิลไซรัปชุ่มๆ รสมะม่วง ชิมแล้วอ่ะเยลโล่ชอบอันไหนที่สุด พี่ก็ชอบอันใส่นมเหมือนกัน อันไม่ใส่นมพี่ว่ามันเหมือนไข่เจียวไปหน่อยอ่ะ พอใส่นมแล้วมันละมุนดีมากเลยอ่ะ ส่วนรสพิซซ่านะ ถ้าได้ไส้กรอกใส่ไปด้วยนี่มันต้องแหลมมากๆเลยนะ แต่ไส้นมข้นนี่สุดยอดเลยอ่ะ หวานอร่อยมาก คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว bye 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 เฮ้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 